วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่บริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตจำกัดมหาชน ที่มาแสดงความยินดีกับผู้ที่รับรางวัล NAA นะครับ ซึ่งเป็นประจำทุกปีที่ตัวแทนของเราเนี่ยจะติดอันดับ NAA อยู่เสมอ โดยที่ผ่านมาเราเคยติดถึงอันดับหนึ่งอันดับสองนะต่อเนื่องกันสองปีซ้อนและอันดับหนึ่งอีกหลายปีเลย ในปีนี้เราก็มีตัวแทนที่ติด หนึ่งในสิบนะครับอันดับหกแล้วก็ติดทั้งหมด ยี่สิบ คน ซึ่งถือว่าถ้าคำนวณในเชิงของค่าเฉลี่ยแล้ว เรามีจำนวนตัวแทนที่ติด NAA เนี่ยค่าเฉลี่ยดีมากนะฮะในจำนวนตัวแทนของแต่ละบริษัทที่มีถ้าเป็นค่าเฉลี่ยนะครับนั้นก็เราเชื่อมั่นว่าจากการที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดี แล้วก็มีการบริหารงานที่ดีจากคุณสมโภชเกียรติไกรวัน เราจะสามารถนำพาให้กับตัวแทนที่อยู่กับบริษัทเราประสบความสำเร็จได้ครับ
ดิฉันสันสิริ สิริชีวิวัฒน์ขอบคุณค่ำคืนที่สวยงามในวันนี้ ได้มารับคุณวุฒิตัวแทนยอดเยี่ยมอันดับ หก ในงาน NAA วันนี้ ต้องขอบคุณท่านประธานสมโภชเกียรติไกรวัน ผู้นำทัพของบริษัทโตเกียวมารีน ที่นำพวกเรามาสู่ชัยชนะมาสู่ความสำเร็จในวันนี้ ขอบคุณโค้ชศักดาคำจำปาและทีมงานมงกุฎทิพย์ทุกท่านที่ร่วมใจร่วมแรงเป็นพลังในการไปเป็นประโยชน์กับลูกค้า ขอบคุณบริษัทโตเกียวมารีนที่ผลิตสินค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า แล้วก็ทำให้บีมีวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อรไทยศิริเลิศพิทักษ์นะคะ วันนี้มาในนามของบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยค่ะ ก็ขออนุญาตขอบคุณทางไทฟ่านะคะ ที่จัดงาน NAA เป็นงานที่เรียกว่าให้เกียรติกับนักขายประกันชีวิตทั่วประเทศไทย เป็นรางวัลที่ทรงคุณค่ามากๆ เราได้รับเชิญมาจากสุดยอดนักขายจากการจัดอันดับยอดขายสูงสุดจาก สามแสนห้าหมื่น กว่าคนของตัวแทนในประเทศไทย เราได้รับการเรียนเชิญมาเนี่ย สามร้อยห้าสิบ คนเท่านั้นเอง ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ ทุกท่านนักขายทุกท่านให้พัฒนาในเรื่องของการขาย แล้วก็ออกไปทำหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะมารับรางวัลอันทรงเกียรติแบบนี้ในทุกๆปีนะคะ
สวัสดีค่ะ พิพัฒน์สุวรรณกูลนะคะ ตัวแทนทีม เอ ที เอ็ม เอส เค วัน โว ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ที่ได้มารับรางวัลตัวแทนคุณภาพดีเด่นแห่งชาติ ดีใจค่ะที่ได้รับคุณวุฒินี้นะคะ แรงบันดาลใจของแนนนะคะ คือมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือแนนจะบอกว่าถ้าวันนี้ค่ะ เราตั้งใจ เราอยู่ถูกที่อยู่ถูกทางอยู่ถูกบริษัท อยู่ถูกทีมนะคะแนนเชื่อว่าทุกคนถ้ามีความมุ่งมั่นตรงนี้อะค่ะ ยังไงรางวัลนี้ตัวแทนทุกท่านได้รับเป็นรางวัลในชีวิตแน่นอนค่ะสำหรับโตเกียวมารีนนะคะแนนเชื่อว่าสิ่งที่แนนมาในบริษัทครั้งนี้ค่ะแนนเลือกบริษัทไม่ผิดค่ะโตเกียวมารีนให้ทั้งคุณภาพชีวิตแนนที่ดีขึ้นได้เจอลูกค้าที่น่ารักน่ารัก แล้วก็เป็นบริษัทที่คอย support ตัวแทนเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะปีไหนๆก็ตามแนนอยู่ในบริษัทนี้มาทั้งหมดประมาณ สาม ปีกว่าๆที่ผ่านมาทำให้แนนได้รู้ว่าโตเกียวมารีนเป็นบริษัทที่ดีสำหรับตัวแนนเลยนะคะ แล้วก็ทำให้แนนได้พลิกชีวิตได้มายืนจุดนี้ได้ต้องขอบคุณโตเกียวมารีนอีกครั้งค่ะ